กราบคารวะ อาจารย์หมอเขียวค่ะ แล้วก็กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ ก็วันนี้จะมาส่งการบ้านเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าค่ะ ก็คือ ใครๆก็กลัวโควิดนะคะ ยิ่งแบบรู้ว่าเป็นผู้ป่วยนี่จะไม่เข้า คือไม่ใกล้เขาเลยอะค่ะ ก็คือเอาของไปส่งก็คือวางแมะแล้วก็ ออกรีบออกกัน แต่เราเปลี่ยนความกลัว เรา เป็นผู้เข้าไปดูแลเขาอะค่ะ จากที่เขาดู เขาตรวจเจอ แล้วก็ไม่ได้ ยาอะไรเลยจาก อนามัยนะคะ เราก็ใช้สูตรของท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยค่ะ รักษาเขา ถามอาการเขา เขาก็บอกว่า ตอนนี้หนูเป็นไงมั่ง เขาก็บอกว่าปวด เจ็บแสบที่จมูก แสบที่คอ เจ็บที่คอ แล้วก็ไอ แล้วก็ใช้ น้ำสามพลัง ไปให้กิน เสร็จแล้วก็ สอบถามอาการใหม่ เป็นไงมั่ง เขาก็บอกดีขึ้นแล้วยาย ไม่ค่อยไอแล้ว แล้วก็ ไม่ค่อยเจ็บคอ ถามใหม่ วันรุ่งขึ้นก็คือสอบถามอาการตลอดอะค่ะ พอเขาบอกว่าอาการอะไร มีอาการอะไรเราก็จะใช้สมุนไพรของเราเนี่ยที่เราสกัดนะคะ ดาวดอย แล้วก็สมุนไพร พลังศีลเข้าไปให้เขา ให้ไปให้ทุกวันนะคะ แล้วก็ ไปกัวซา เขาบอกว่าวันนั้นอาการของเขาก็คือเขาจะกินน้ำตลอดเลย กินอะไรไม่ได้ เขาบอกว่ากินน้ำตลอดก็คือ แสดงว่าร่างกายของเขามีฤทธิ์ร้อนสูงแล้ว เราก็เลยเข้าไปกัวซาให้เขา พอกัวซาเนี่ย แต่การเข้าไปหาเขาเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะประมาทนะคะ ถึงเราไม่กลัวแต่เราก็ไม่ประมาทนะ เราก็ จะใส่แมสตลอดแล้วก็ใส่ถุงมือ นะคะ กัวซาเขาก็พอกัวซาให้เขาเสร็จก็ เราก็ออกมา แต่แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปถามเขาเป็นไงมั่งเขาก็บอกว่าดีขึ้นแล้วยาย แต่ตอนเนี้ยยังเจ็บคอ เราก็ไป เอาผงถ่านนะคะ เอาผงถ่านดินสอพองแล้วก็น้ำมันเขียวไปพอกที่คอให้เขา แล้วก็พอกที่หน้า วันรุ่งขึ้นก็ไปถามอีกแล้วเป็นไง สอบถามอาการต่อ เขาก็บอกว่าดีขึ้นแล้วยาย ตอนเนี้ยมันเหลือแค่เจ็บคอนิดๆ แล้วก็ไปทำให้เขา คือตอนเนี้ยพอวันเมื่อวานนี้ไป เป็นไง หายแล้วยาย ซึ่ง ไม่ได้ใช้ยา แผนปัจจุบันเลยอะค่ะ ใช้สูตรใช้ศาสตร์ของอาจารย์ทั้งหมดเลยอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เรา ก็เลยมั่นใจถึงการรักษา ใครก็ได้เข้ามาเราไม่นั่นเลยเราคิดว่าศาสตร์ของอาจารย์เนี่ย แล้วก็ศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าแค่คนในคนเอเชียนะคะ คนในยุโรป คือทุกคนอ่ะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยศาสตร์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นสากลจริงๆอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนในเชื้อชาติไหน สัญชาติอะไรนะคะ คุณมีความร้อนมีคุณมีความเย็นเท่านั้นนะคะ เราสามารถปรับได้หมดเลยแล้วก็สามารถช่วยเขาได้หมดเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่สากลมากๆแล้วก็ ไม่อยากให้ทุกท่านกลัวนะคะ แต่ไม่อยากให้ประมาทโควิดยังไงก็ ยิ่งเรามีวิบาก สร้างวิบากดีกันเนี่ยค่ะยิ่งไม่น่ากลัวเลยนะคะแต่ว่าเราก็อย่าประมาทเท่านั้นเอง ค่ะ แล้วก็ จากการที่เข้ามาใน ปฏิบัติตามของอาจารย์เนี่ยนะคะจับกิเลสได้ เราเป็นนักจับกิเลสจริงๆนะคะแล้วก็ตามทันจริงๆมีวันหนึ่งที่ฟังอาจารย์ บอกว่าถ้าเราคุกคีอยู่กับคนที่เหมือนเราเนี่ยเราจะไม่รู้กิเลสของเราเราจะไม่เห็นกิเลสของเราแต่ถ้าเราไป สัมผัสกับคนที่ต่างกับเราเนี่ย ความคิดต่างเนี่ยเราจะรู้เลยว่ากิเลสเราคืออะไร เราสามารถกำจัดตรงนั้นได้เลย เนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่สากลมากๆค่ะ แล้วก็ทำให้เราเป็นนัก จัดการกิเลสได้ดีมากๆเลยอะค่ะค่ะขอส่งการบ้านท่านนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะอวสาคะมีกิเลสตัวไหนที่คิดว่ามันเห็นอยู่แต่ยังจับไม่ได้คะมีไหมคะยังจัดการไม่ได้มีไหมคะ
ก็เรา ตอนนั้นเรายังไม่ เรารู้ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็น อย่างสมมติว่า ถ้าเราฟังใครเนี่ยสมมติว่าถ้ามันแย้งกับเราเนี่ย เราอยากจะ อธิบายทันที <laughs> ประมาณนั้นนะคะก็เลยโอ้ ฉันต้องจัดการตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือกิเลสอะไรคะ
กิเลสก็คืออยาก ให้เขา เข้าใจเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อยากให้เขาเข้าใจเราอยาก อีกอย่างนึงก็คืออยากให้เขาชื่นชมมันไม่ใช่แหละ มันเป็นการต้องการความต้องการอะไรจากเขาแหละ เราก็เลยอ๋อ นี่เอง เนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรายังไงก็ได้ อีกอย่างนึงค่ะอาจารย์ คุณรู้เมื่อวานเนี่ย คนป่วย รายที่ไปเจาะมานะคะไอมากๆเลย ก็เลยเอาน้ำสามพลังไปให้เขา แต่แล้วเขาหายไอพอเสร็จแล้ว สักพัก มาทั้งสามีภรรยาเลยเดินมาตามมา ขอยาอีก ขอยาอีกให้ผสมให้ แล้วก็บอกเดี๋ยวหนูเอาไปให้เอาหนูจะผสมเข้มข้นไปวางไว้ให้เลยนะแล้วก็ให้ผสมกันกินเองนะ ก็เลยไปให้เขา แต่ถ้าพอเขาทำเองทำไมมันไม่นั่นล่ะคะคุณรู้
มันเป็นไงคะ
ถ้าเขาทำเองอ่ะมันไม่หายเด็ดขาดอย่างที่เราทำอ่ะ
มันไม่หายใช่ไหม
ทั้งที่มันอันเดียวกันนะคะ จะคิดว่าตรงนี้มันอยู่ที่พลังศีลด้วยหรือเปล่าคะ
ก็อยู่ที่พลังศีลด้วยอยู่ที่วิบากของเขาด้วยค่ะกำลังจะบอกอวิวสาตรงนี้อยู่เหมือนกันค่ะในเรื่องของการที่เราใช้หลักการแพทย์วิถีธรรมนะคะเรามี แนวทางการใช้การปรับสมดุลใช่ไหมคะแล้วเราไปช่วยผู้อื่นเนี่ยเราช่วยผู้อื่นอย่างตอนนี้เนี่ยมันเป็นการช่วยวัตถุ
ค่ะ
ที่แก้มันเป็นยาเม็ดเสริมอะค่ะ ยาเม็ดเสริมที่เราให้ไปดังนั้นอ่ะยาเม็ดเสริมจริงๆมีฤทธิ์
ค่ะ
10% ใช่ไหมคะ
ค่ะ
10% แล้ว ที่เราให้ไปที่ท่านได้ผลจริงๆมันไม่ใช่วัตถุนี้อย่างเดียวนะคะมันไม่ใช่วัตถุนี้อย่างเดียวให้เรารู้ว่านี่คือท่านมีความศรัทธา กับสิ่งที่ได้รับไปนะคะ มีความศรัทธากับสิ่งที่ได้รับไปแล้วก็ ความศรัทธานั้นแหละคือยาเม็ดที่8ที่ท่านมีค่ะ ยาเม็ดที่8ที่ 70% มาบวกกับ 10% ใช่ไหมคะมันก็จะได้อย่างน้อยแต่จริงๆด้านจิตใจเนี่ย
ค่ะ
70% บวกเกิน100ใช่ไหมคะแล้วก็มาบวกด้านวัตถุที่ได้ไปนี่พูดถึงยังไม่ได้ปรับอาหารยังไม่ได้ออกกำลังกายที่เป็นยาเม็ดหลักนะคะยังไม่มีพลังของยาเม็ดหลักไปช่วยดังนั้นน่ะมันจะมีกุศลของท่านด้วยที่จะทำให้
ค่ะ
70% น่ะมันเป็นบวกเกิน100ขึ้นไปได้ นะคะ ทีนี้น่ะเรารู้ว่าวิบากของคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในวินาทีนี้วิบากดีมาส่งผลการทำด้วยวิธีการของเราเนี่ยโดยการได้วัตถุไปเนี่ยมาบวกกับ วิบากดีของท่านยาเม็ดที่8ใจที่ท่านสบายใจมียามาบางท่านเนี่ยท่านเจ็บป่วยไม่มียาท่านจะทุกข์ใจแต่พอมียาขนาดยาที่เป็นยาหลอกอะค่ะ ยาหลอกนี่ท่านยังหายได้เลยนะคะนี่คือใจใช่ไหมนี่คือจริงๆอ่ะมันคือยาเม็ดที่8คือใจที่ท่านได้
ค่ะ
กรณีของเราไปช่วยผู้อื่นเรารู้เราเชื่อมั่นในเรื่องของ หลักการแพทย์วิถีธรรมแต่อาวสาต้องวางใจว่ามันไม่ได้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทุกครั้งด้วยแม้คนนี้เคยได้มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราไม่ยึดนะ
ค่ะ
เราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะวิธีการที่จะ เจ็บป่วยน้อยลำบากกายน้อยสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุกได้จริงๆน่ะก็คือต้องมาปรับสมดุลให้เป็นวิถีชีวิตใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเราช่วยเฉพาะกิจไปตามกุศลของแต่ละท่านที่จะมีกุศลร่วมกันท่านก็จะหายถ้าท่านมีศรัทธาในวิธีการนี้ท่านก็จะได้
ค่ะ
มีช่องทางเชื่อมเข้ามาเรียนรู้กับเราค่ะ ตรงนี้เนี่ยให้ระวังใจแบบนี้ไม่ใช่จะได้ทุกคนหรอกนะคะ และที่คำถามที่บอกว่า ทำไมท่านทำเองแล้ว มันไม่ได้ผล เราต้องถามว่าบางทีเนี่ยท่านทำเองท่านมีความกังวลใส่เข้าไป ก็คือยาคือ ข้อที่8ท่านไม่ได้ แล้วท่านยังมีความกังวลกลายเป็นเหตุของโรคอีกนะคะ กังวลว่าเอ๊ะจะทำถูกไหมคือไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองผลิตมาใช่ไหมคะ
อ๋อ
ตรงนั้นแหละคือเหตุของโรคแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวทำให้หายโรคและยังเป็นเหตุของโรคอีก อย่างนี้ก็มีโอกาสที่มันจะไม่ได้ผลตรงนั้น แล้วก็วิบากสังเคราะห์กันมาแหละว่าท่านจะได้รับอะไรตอนนั้นก็คือไม่ได้ผล ก็อาจจะยิ่งไปเพิ่มความกังวลของท่านอีก ความไม่กล้าที่จะทำเองในโอกาสต่อไปอะค่ะ อวสาก็ต้องแม่นในตรงนี้ที่จะอธิบายกับท่านว่า คืออธิบายให้ท่านพึ่งตนเองสบายใจในการทำการพึ่งตนเองอย่างมั่นใจนะคะ เพราะว่า ถ้าตรงที่เราแนะนำก็คือสุดท้ายเราก็คือแนะนำให้ท่านได้พึ่งตนเองใช่ไหมคะ ให้ดูแลตนเองได้
ค่ะ
แต่ทีนี้มันเป็นแบบหลักสูตรเล็กๆเอง ให้ก็ได้ไม่ครบนะคะ ได้แค่ยาเม็ดเสริมเป็นหลักนะคะ ถือว่าเราได้บำเพ็ญกุศล แล้วก็เปิดทางให้ท่านเชื่อมร้อยเข้ามาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมนะคะ
ค่ะ
ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นค่ะ อวสาก็จะได้สบายใจมีพลังของเราที่ไม่ไปเอาดีจากท่านนะ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะคะ ก็ตามกุศลของท่าน แต่เราได้ให้แล้ว เราไม่คิดจะเอาอะไรจากท่านนั้นๆนะคะ เราให้ตามกุศลที่ท่านจะได้รับนั่นแหละ ท่านใดจะได้รับเท่าไหร่ก็เป็นกุศลของท่านค่ะ ค่ะ วางใจประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะพี่น้องจะเสริมไหมคะ เชิญได้ค่ะ
ค่ะเสริมในส่วนของความเชื่อมั่นในคุณหมอเนี่ยค่ะความศรัทธาส่วนนี้นะคะตอนเราทำชุดชุบชีพช่วยชาตินะคะเราให้ทุกอย่างครบเลยนะคะให้ผงถ่านให้ดินสอให้ผงถ่านให้น้ำสกัดให้น้ำมันเขียวแล้วก็บอกสูตรครบเลยนะคะขณะจิตอาสาเราเองเนี่ยบางท่านบอกช่วยผสมให้หน่อย นะคะทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่ความ เนี่ยแหละค่ะความกังวลความอะไรต่างๆที่ไม่มั่นใจเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันจะบั่นทอนประสิทธิภาพเขาก็ท่านก็รู้ท่านก็เลยบอกว่าขอตัวอย่างหน่อย สุดท้ายชุดชุบชีพช่วยชาติเรานะคะทั้งมีส่วนประกอบให้ผสมเองแล้วก็มีขวดเล็กๆที่ผสมเสร็จเพื่อให้ท่านมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะว่าโอเคผสมแล้วมันจะได้ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ แต่นี่คือการเพิ่ม ความเชื่อมั่น ความศรัทธา ความลดความลังเลสงสัย ซึ่งมันเป็นข้อที่มันบั่นทอนเยอะมากเลยค่ะ ที่ทำให้วัตถุไม่มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราสังเกตนะคะ เจ๋งชอบ คืออาจารย์หมอเขียวก็เป็นโมเดลหลักเลยแล้วนะคะ แต่เอาโมเดลที่พวกเราพอสัมผัสได้นะคะ แต่อย่างพี่เสาวนีอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งเลยค่ะ เวลาที่ท่านจะแนะนำผู้ป่วยเนี่ยค่ะ ท่านจะต้องเกริ่นว่าอันนี้มีคนทำแบบนี้แล้วหายแบบนี้แล้วหายแบบนี้แล้วหาย มันคือการไล่มนต์ค่ะ มันคือการไล่มนต์คือการใส่ยาเม็ดที่8คือทำให้ความกังวลของท่านเนี่ยลดลง อ๋อ แบบนี้มันเคยมีคนหายนะ นั่นคือแบบลีลาของท่านเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเลยค่ะว่าท่านไม่เคยได้ให้แต่วัตถุอย่างเดียวนะ ท่านไล่มนต์ท่านสร้างความลดความกังวลให้ผู้ป่วยก่อนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าเราจบอยู่แค่นี้นะคะ ต่อไปคุณหมอและคุณพยาบาลก็จะป่วยตายเช่นกันค่ะ เพราะเขาจะให้เราผสมให้ค่ะ ให้เราแนะนำอย่างนี้นะคะ สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องบอกนะ มันแค่หายแค่ชั่วคราวนะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ทำต่อเนี่ยมันก็จะกลับมา <laughs> นั่นคือสิ่งที่หลังจากฉุกเฉินไปอะค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำสิ่งนั้นต่อนะคะ ค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พลังยิ่งใหญ่เลยนะคะ เรื่องของยาเม็ดที่8เรื่องของศรัทธานี่ก็คือยาเม็ดที่8นะคะ กรณีที่ ดร.ผุษดีพูดถึงกรณีพี่สาวนีก็เลยขอเล่าต่อนิดนึงนะคะ ให้พี่น้องได้เห็นพลังนี้ว่ามันเป็นพลังที่สำคัญมากๆเลยค่ะทำให้หายโรคได้ กรณีที่ พี่สาวนีไปแนะนำให้ญาติหลานน่ะนะคะ ซึ่งมีก้อนที่สมองนะคะ และผ่าตัดออกมาแล้วด้วย เห็นว่าออกได้ไม่หมด แต่ว่าอาการถ้าผ่าต่อเคสจะอันตรายนะคะ คุณหมอก็เลยปิดไว้ก่อน ก็เลย ปิดไว้ แต่ไม่ได้มียามานะคะ แต่ทีนี้น่ะ พอมาพี่สาวนีมีความรู้แนะนำก็คือให้ดื่มน้ำสมุนไพร ให้ดื่มน้ำสมุนไพรแล้วมันจะดีขึ้น เด็กเขาจะแบบความคิดเขาไม่ปรุงไม่ซับซ้อนไงคะ เขาไม่ปรุงเยอะ เขาไม่ได้ซับซ้อนใช่ไหม เขาเป็นเด็กอยู่เนี่ย เขาก็รู้ว่าตัวนี้แหละคือตัวที่จะหาย พ่อแม่ก็ทำให้ เวลาพ่อแม่ไม่อยู่ เขาก็ทำเองนะคะ เขาได้วัตถุนี้เข้าไปปรับสมดุลร่างกายที่เป็นตัวปรับสมดุล แต่ในใจเขามีความเชื่อมั่นในวิธีการนี้ เขาถึงขวนขวายทำเองใช่ไหมคะ เขาทำเองของเขาด้วย ในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่ไม่ได้ทำให้เนี่ย แล้วสุดท้ายก้อนที่อยู่ ก้อนเนื้อที่อยู่นั้นน่ะ หายไปได้นะคะ หายไปได้ ถามว่านี่เป็นเพราะเขาดื่มน้ำสมุนไพรที่พี่สวนีแนะนำไหม ซึ่งก็แนะนำเรื่องปรับอาหารไปด้วยนะคะ ตรงนั้นน่ะฤทธิ์ไม่ได้ 100% นะคะแต่ว่าฤทธิ์ของความศรัทธาเชื่อมั่นตนเองว่า วิธีการนี้แหละที่จะหายแล้วเขาก็ทำได้ด้วยตัวเขาเองด้วยเขาก็มีความเพียรมีอิทธิบาทในการที่จะทำนะคะนี่คือผลที่เกิดขึ้นค่ะระหว่างนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเคสนี้เขาก็ได้ยาทั้งเม็ดเลือดเม็ดหลักเขาก็ได้ปรับอาหารอยู่นะคะแล้วก็เม็ดเสริมใช่ไหมคะก็คือการดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุลนี่เป็นกรณีของเคสให้เห็นพอพลังคนที่บอกเนี่ยถ้าคนที่บอก มีศิลปะในการบอกเล่าแบบดร.ผุษดีบอกว่าพี่สวนีพูดอะพี่สวนีพูดอะไรก็น่าทำตามหมดเลยค่ะเพราะเป็นศิลปะเฉพาะบุคคลเหมือนกันนะคะท่านจะมี แบบตรงเกินเนี่ยค่ะตรงที่ให้ได้เห็นอาจารย์หมอเขียว ถึงให้พวกเราได้มาแบ่งปันประสบการณ์ไงคะ เพราะว่าการที่เรามาแบ่งปันประสบการณ์นี้คือการบำเพ็ญที่เราจะทำให้ผู้ที่ได้รับฟังข้อมูลจากเราเนี่ยท่านได้ยาเม็ดที่8ค่ะ นี่คือเรากำลังให้ยาเม็ดที่8ด้วยการแสดงบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการดูแลตนเองนะคะดังนั้นเนี่ยพี่น้องก็อย่า เพียรน้อยที่จะมาแบ่งปันนะคะให้เพียรมากๆเลยค่ะในการมาแบ่งปันนั่นคือเรากำลัง ช่วยพี่น้องเราอยู่ด้วยการเอาประสบการณ์ของเรามาแบ่งปันขยายยาเม็ดที่8ไปพลังนี้ค่ะจะเป็นพลังที่ทำให้พี่น้องหายโรคได้รวมทั้งพลังของการที่เราเรียนรู้การลดกิเลสใช่ไหมคะแล้วเราเอาวิธีการลดกิเลสของเราน่ะมาส่งกันบ้าน มาเล่าให้พี่น้องฟังว่าเรามีกิเลสตัวนี้แล้วเราลดแบบนี้ได้ผลอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยเรายังทำได้ใช่ไหมคะเรายังทำได้พี่น้องที่ฟังก็จะได้เปรียบเทียบค่ะว่า พี่น้องเรายังทำได้เลย เราก็จะทำได้เช่นกันโดยเราก็จะเลียนแบบท่านนี่ค่ะนี่คือผลที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นก็พูดต่อไปได้หลายประเด็นนะคะตอนนี้รวมทั้งประเด็นที่ให้เราเห็นประโยชน์ของการที่เราแสดงธรรมแบ่งปันประสบการณ์ของเรานี่คือการแสดงธรรมออกไปค่ะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การดูแลตนเองหรือในเรื่องของด้านวัตถุหรือว่าประสบการณ์ของการล้างกิเลสของเรานะคะเป็นการทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเราได้แบ่งปันออกไปคือการสละออกไปนี่คือการทำบุญใช่ไหมคะแล้วพี่น้องและสิ่งที่เราทำก็เป็นกุศลด้วยค่ะกุศลกับพี่น้องท่านอื่นๆได้มาร่วมเรียนรู้ด้วยกัน ค่ะอนุโมทนาอวสานนะคะเป็นกรณีที่ให้เราได้พูดเรื่องอื่นๆตามมาอีกหลายเรื่องค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
ต่อไปที่คุณครูแพมนะคะค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์